สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคือเก่าเนาะ ตอนบ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวสวยแหน่ก็เลย
กินบ่าย
กินตอนบ่าย กำลังสิตำเส้นมาม่าเนาะ
ตำเส้นมาม่า เด็กน้อยเข้ามา
แซ่บๆ จักบาท นี่ก็มาแต่เอาอันนั้นพี่น้องเอ้ย เอาข้าวโพด เอาข้าวโพด
ไก่เพื่อนเนาะ ตารางเที่ยง
ใส่กระบอกมาเนาะ ดอกผักกะหล่ำ
ตำมาม่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาเบิ่ง
สบายดีป่าลุง
ข่าวดีพี่น้องเอ้ยนะครับ ข่าวดีอีกแล้วมื้อนี้
อันนี้ใส่ในกระสอบกัน กูลืมอัดปากมันไว้
ว่ามันก็โพดเลย
ลืมอัดปาก
สบายดีพี่น้อง
มันไม่แม่น
ครับ มากระโพด มา มานั่งมา มา อาซามานั่งน้ำก็ได้
สวัสดีป่าลุง
<coughs>
อันนี้บ่าวดาว
โอ้ อ่านเป็น
โอ้ย นะชาติกูอ่านนั่น
อันนี้ก็คุณแม่ใจดีซื้อให้เนาะ อีกเจ้าหนึ่งนี่เพิ่นซื้อให้ครอบครัวเฮา บ่าวดาวเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวย
นี่เพิ่นก็ให้มากันนี่แหละ กินนำกัน ส่วนหลายก็เด็กน้อยแหละเขามักกิน เฮาก็บางทีเฮาก็ได้กินครึ่งหนึ่ง บางทีก็ได้กินแต่ก้นมัน นี่ก็ของคุณยาย
ยาย
ยายที่เคยซื้อให้ ถ้าผ่านแม่น้องเทนนั่นละ
อู้ มีแต่หมากนี่ใน
ได้หลายเติบเด้อ เต็มเลย นี่อยู่ในนี่
ชิมก่อน
มันต้องชิมก่อนแหละ
อันนี้ก็ของน้องเนย อันนี้ของน้องเนย อันนี้คุณยายใจดีซื้อให้เด้อ คุณยายแหละซื้อให้เนาะ
อ้าว
นี่มันน้องเนยนำให้ นั่งเอาลงไปเถียงนั่งหมดละ ไปทำข่าวดีอ่ะ ใส่ถุงไว้
ดูเขาสิอ่านเด้อ ก็ได้เลยนะ
โอ้ย ตัวนอกอันนี้
เนย
นางเนย
น้องเนย
น้องเนย
นั่นแหละ ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตครอบครัวเฮาพี่น้องเอ้ย ให้มีอยู่มีกิน กินนำกันกับเด็กน้อย
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะคุณยาย
แล้วก็เพิ่นจะซื้อไข่ให้นะเด้อ
แอะหนึ่ง
ไข่ให้อ้าม
คือบ่าวดาว
น้องธันวาน้อยกิน กิน
พอได้ทอดให้ธันวาน้อย แล้วก็นี่แหละ สองสาวเพิ่นเนี่ยได้กิน พอได้เขามักกินทอดไข่ กินทอดไข่ กินแต่ทอดไข่ แต่ละมื้อเฮาทอดไข่เด้อ
หวาน
ข้าวโพดก็มีแต่หน่วยงามๆ เลย
บ่ได้ห่างนะฮะ
เอามาแต่ใส่เนี่ย
บ่ได้ห่างเลย
บ่มีห่างเลยแหละ
มาโพดเขาเจ้านี่
ยาวจึดของเฮาก็สิคือกันอยู่โต
กินบางใน
ลำลังนี่
ตัวสูงนี่
มันนะ
ตัวสูงนี่งามเนาะ
เพราะว่ามันบ่มีอันนั้นเด้บ่ได้มีดวงกินพอปานใด
โอ้ยกินได้
ชูสันนะเนาะดูอันกินเนาะ
นั่นแหละเดี๋ยว ไป นั่นแหละเอานำกินเด้อ
มีกระจอกก็เลย
เนี่ยเอาไว้ใส่ถุงไว้อันนี้ของยายโต
จะเอาไหวนำ
มากินน้ำ
เดี๋ยวไว้กินบ่ เอา3หน่วยก็พอแหละ3หน่วยก็พอแหละเอาให้เขากินหรอก อยู่น้ำพอดาวก็มีหลายเติบอยู่ อีกครั้งนี้พี่น้องกำลังตำ
ตำสิบ่ได้ละเต็มครกละ
บ่ใส่โคกใหญ่นั่นแหละโคกใหญ่อะไรซ้ำซีอยู่อักโล
ใส่พริก ใส่พริกหนึ่งแซ่บเลย เอาน้ำมาให้หน่อยหนึ่ง
เนาะ
เดี๋ยวนิดหน่อยเพชร
เฮ็ดหน่อยหนึ่งครับกระสูได้อยู่เล็กน้อย มาเด้อพี่น้อง
มันจะมีเงินซื้อไก่เขาก็ได้ขาย
มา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  กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
สวัสดีป่าลุงบุกินมาจ้า
สบายดี อาซาบุกินนะ คือว่าบ่อยากไปกินหยังนะซากินหยังกัน
ก็กินหัวเกี่ยง
โอ้
แล้วแต่เธอ เธอไม่อยากอะไรเลย
กินมาเกี้ยงอิ่มมาทันซา ก็สิง่ายเกินไปได้หลายพอหน่อยนะ
มันเขา บ่นักเขานักหนักเลย เรือที่ตั้งเลยจะบอกไปบอก แต่ว่า เออ
อิ่มเลยค่ะ
มันอิ่ม
โอเคบ่อยากแล้วบ่กิน
อยากก็ไม่อยาก
เดี๋ยวมาเด้อ
โอ้แซ่บเด้ว่ะเนาะ
แต่บนหน่อย
แซ่บ
แห้งบ่
ปลาแดกสุดยอดอยู่แล้ว
เอาเด้อปลาดุกเด้อกินข้าวแม่ยาเลย
มาแดะ
สบายดีเด้อพี่น้องมามามากินข้าวกัน
สวัสดีพี่น้อง กิน
ขายก็ได้จะไปลุง
ไปทางที่เที่ยวก็จะกับตำกับพุทธ
อีกแล้ว
สดแล้วบ่
บริกินครับ น้องหางเขาอย่ามากินตำหมี่เลย
ไม่อิ่มก่อน
ฟัง
บ่วงได้ไหมบ่
โอ้โหครบครับ
คิดอยู่บ่แม่สาว
บ่วง
ถูกครับ
ฟูบ่
นั่นแหละแต่ละเอามาบ่คูน้องเนยเปล่าแน่น้องเนย พอสิกินนี่สิเอาบ่นี่
เอา
ลิง
จะได้กินก็บอก
เพื่อนใช้ได้บ่ลิงสิยากนะ
แล้วเขา
มือนี่น้ำมันไหน
อืม
ไม่เรื่องจานวะ
ได้ไปแถวเด้
โอ้ยมันถามว่าอาจารย์ดอก ยุบไปโลกขยะ
มือคนเราทำบ่ต้องใส่มือลิง
อืม
ลิงมัน
มาพักยุบโลด
ยันมือเปื้อน ก็ยันมือลิงเปื้อน
แช่ ปลาแดกอันนี้สุดยอด
อืม อืม
ราชาชิวแล้ว
รีบปะ
หิวกับมาเด้อราชาได้เปลี่ยนใจยังทันอยู่เด้อยังทันอยู่
ได้บ่ได้เห็นว่าเบิดเลย
อืมฉันอยาก นอนเฉยอยู่
ปลาที่หมกม่วงบ่
ว่าใหญ่หรือว่าน้อยเลย
ฮะ
ว่าเขาบอกใหญ่ เดี๋ยวเห็นนะ
มันไกล
อากาศร้อนมันมีลมเลย
แบบนี้นะเมื่อวานเนาะ
มันขึ้นนะ
เมื่อวานสามียังพันมาแล้ว
ยัง
3 โมง
ลองอยู่
เราไม่มีห่ม บุญหินเนี่ยเมื่อยแล้วไปเช่าห่มแล้วก็ เนี่ยมันห่มลายเนาะมันพวกมันใหญ่
โอ้ขี้หมูก็ไล่บ่
กำลังกินแซ่บ
อืม
ไม่หินแถวแบบนี้แหละแล้วก็จะห่มข้างแล้ว
อืม
แล้วแคมคลองมีแต่ห่มไม่ใหญ่
ถ้าหนังเศร้านะมัน หมองหนังนะมัน
มืออึดเนาะ
ถ้ามีสาดด้วยเพราะไปปูหนังกินขาวชิวๆ
อยู่แค่ อยู่แค่พุทธ
แคมน้ำ
อืม เบิ่งน้ำคลองคุณ ห่มลาย มันหมอกก็บ่ค่อยตกใจ หุ่นก็บ่อยากนี่
แล้วแล้วคุณมันถาดกันนะ ใกล้แล้วแหละ
คิวต่อไปเดือนหินอีกเดือนหนึ่ง
ลบ มันเพ่งเนาะทันทีเนาะ
อืม
แล้วสีเพ่ง
วัดทูกับเดือน3เนาะ
นะคะเพ่ง
ถ้าก็จบไปที่
อืมจบปะ ไปพูดอย่างกระจัดใหญ่ไป
นี่ยังในทาง จังหวัดที่ทางไหนเข้าไปที่ไปทางไหนเขามีได้ ของไปกับบันโพดนี่
ฟังไป
ทางเหนือ
พระธาตุพนมน้อยได้ตรงข้างๆกับพระธาตุพนมใหญ่
ใช้ตำบักหุ่งน้ำบดใช้ตำบักหุ่งน้ำบด
อืมไปมา
สวิตช์มันยังสิคักเอาใส่สวิตช์
ว่าลุงก็จะว่าอย่างเงี้ย
หืม
เนยตำเองนะบักพริกนะ
ก็แม่ มือตำเอง
ไปล้างหมา
ราคาจะฟ้องเว้ย
ตามมา
ถ้ามาคือเพชรใช่ไหม
ว่าได้ สมัคร ไง
พี่บุกเอ้ยอย่าเผาไรเด้อ
เอาถมลายนะ
หลดยังไง ก็หมายหลบเลยเนาะ
เห็ดดุด มันท่องเที่ยวเหรอ มันท่องเที่ยว
น้องยังไง
เป็ดตุกน้อยอาหาร พอเขาตำแซ่บ
สบายค่ะลูก
ปลาแดกแซ่บเขาเลยตำแซ่บ
นี่ยังประแดกบอก
อืม ถึงว่าบริษัทก็แซ่บ
จะปรุงแต่ก็แห้งไปนัว ก็จะไม่มอนบอก
อืม
สี่ข้างนอกค่ะข้างนอก
ต้มเห็ดมันก็ ต้มเห็ดจะหมอเลย ลักษณะมัน
ก็ได้
เห็นอะไรของอะไรที่เขา
เขามีสูตรของเขา มันมีแนวผสม เดี๋ยวมันนัวมันหอม
เป็นข้าวใส่ใบมะเขือเทียบใส่มะเขือทินน้ำเด้อ
อืม จะแบบก็กินไข่
ไปตำกระปุกแม่มันนี่บ่
อืม
มันนี่มันรู้เนาะ
อาหมูซุ่มแซวแล้วก็
มันเก่าเลย เอามา
กินปลาแดกแบบมัน สุกแล้วมันจะใช่อยู่ ปลาแดกก็จะต้มสุกแล้วเด้
กระปุกกลมๆมันดิค่ะ กลมๆน่ะ มันไฟจับไปเลย
เป็นไหมฮะ
เจ้าใด ไปดีเนาะ
ปกติเขากินหัวเจ้ามากินเหรอ
มันแบบกลมๆแหน่นี่บ่มันบ่มีสี่เหลี่ยมนะที่เห็นอยู่นะหักขวดมันคือว่า
แต่เจ้าเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเป็นคนละสูตรเลยสูตรตำมะฮงสูตรแกงหน่อไม้
อืม
ย่อยสุดไหมไหม